นักเตะเยาวชนรุ่นหลังยังเป็นแรงบันดาลใจให้เสมอเลย
ครับขอบคุณครับกองบนเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ตัวเลยมาชังนะครับขอบคุณครับผมนะครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเจค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผมครับผม อันนี้ตัวแทนระดับชาติเลยนะครับผมนะฮะสุดยอด
ระดับชาติเลยค่ะ
ดีใจครับผมนะครับอ่ะถัดไปครับผมนะครับเป็นท่านที่6นะครับที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ DOMUNDI นะครับผมนะครับผม DOMUNDI ทีวีครับผมนะครับขอเสียงปรบมือครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับก็คุณแม็กซ์นะครับแล้วก็คุณนัทนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมันหล่อพอๆกับบาลิสติกบอยเลยนะเนี่ย <laughs> นะครับผมนะครับก็เป็นรายการนะครับเป็นศิลปินไทยที่มากความสามารถนะครับเริ่มต้นจากการจัดทำรายการท่องเที่ยวแนววาไรตี้นะครับผมนะครับแล้วก็เป็นเริ่มเป็นที่รู้จักกันจากซีรีส์ดูมันเที่ยวเจแปนนะครับผมนะครับก็สร้างสรรค์ผลงานมากมายนะครับ แล้วก็มีโอกาสไปจัด fan meeting ที่ญี่ปุ่นด้วยหลายต่อหลายครั้งนะครับช่างภาพยกมือนะครับผมนะครับด้านหน้านะครับด้านหลังยกมือนะครับเรียบร้อยบอกนะครับผมนะครับ ครับเรียบร้อยครับด้านบนเรียบร้อยนะครับโอเคขอบคุณครับผมขอเสียงปรบมือครับผมนะครับขอบคุณครับโอโตเซมัส
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ
ผมครับโอโตเซมัสนะครับ
ค่ะ เราไปที่รางวัลถัดไปกันเลยแล้วกันค่ะ
ครับ
เรียกว่าหลายคนต้องรู้จักเขาอย่างแน่นอนนะคะชาวญี่ปุ่นค่ะซาโนฮิโร่ซังค่ะจากสุโกยเจแปนค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับสนุกสักคนว่า お願いします。いつもお世話になってます。
ซาโนซัง こんにちは。